ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะช่อง FreeZing Channel และคอนเทนต์ที่เราจะมาทำกันในวันนี้ก็จะเป็นการรีวิว ID หลักของตัวเองนั่นเองนะฮะ ซึ่ง ID นี้ก็จะล็อกอินมาแล้วทั้งหมด 1,200 วันนะ เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่นะฮะ 1,203 วันนะฮะ ก็จะมาดูกันว่ามัน ผ่านอะไรกันมาบ้างนะ ก็เล่าจาก เริ่มเรื่องก่อนเลยก็มันเป็นเริ่มต้นจาก ID รีนะจากปกคลิป เดี๋ยวจะมาให้ดูนะว่า ID เนี้ยรีเอาตัวอะไรเป็นตัวแรกนะ ไม่ใช่ A เร็วนะ อันนี้มันได้มาจากการสุ่มฟรีนะ ก็จะเป็น นี่นะ รอบุกถล่ม ผมตั้งใจรีเอาตัวนี้เลย เพื่อที่จะเล่นเกมนี้ แล้วก็มีตัวของซันจิ Wedding Cake ด้วยนะ ซันจิไอร่างนี้ก็ได้มาพร้อมกับไอรอบุกด้วยนะ แล้วก็ต่อมาก็ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นตู้ของ คิดบุกกับโซโลเดโรซ่านะที่จะเข้ามาพร้อมกัน แล้วก็เริ่มเล่นมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย มาดู EX ตัวแรกนะ EX ตัวแรกนี่ก็ได้มา 3 เพชรนะ ก็จะเป็นไคโดโร่ตอนนั้นคือมีเพชรอยู่ประมาณ 60 กว่าๆนะ แล้วมันมีตู้ 3 เพชรมาพอดี ก็เลยแบบลองเชิงหน่อย กดไป 3 เพชรปุ๊บ ออกทันทีถึงกับงงเลยนะตอนนั้น ก็เป็นกระสอบทรายดีๆนั่นเองนะ แล้วตัวต่อมาก็โอ้เป็นเซตโต้นะจำไม่ได้เลยว่าตอนนั้นสุ่มไปไงก็แบบสุ่มแบบปกติแหละแล้วก็ได้มา ตัวที่2ก็เป็น ตัวแช้งเขียวนะ ส่วนใหญ่จะสุ่มตั้งแต่วันแรกๆเลยที่มันเข้ามา เพราะว่า ไม่ได้แบบมีดองเพชรอะไรเก็บไว้แบบตัวสำคัญเนี่ย ตัวไหนมาแล้วก็สุ่มหมดเนี่ยถ้าเป็นตัว EX เนี่ย ตัวต่อมาก็เป็นโซโรนะ ไอตัวนี้นี่ฮาก็ค่อนข้างฮาเลยนะตอนนั้นนั่งสุ่มอยู่ในห้องน้ำจู่ๆก็ได้เฉยเลยนะสำหรับโซโร แล้วตัวต่อไปก็เป็นคิดรอนะคิดรอก็ สุ่มได้ตั้งแต่วันแรกเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าโลแรกๆหรือเปล่า แต่ก็ตอนนั้นมีประมาณอยู่ประมาณ200เพชรนะ ก็สุ่มได้มา แล้วก็เป็นนิกะ แล้วก็เรียงตามนี่แช่งฟ้าแช่งฟ้านี่คือแบบ30เพชรนะ ตอนนั้นมัน rerun มาแล้วก็ buff มาด้วยก็30เพชรออกนะ ตอนนั้นเพชรมันเหลือที่จริงผมกะจะไม่กดแล้วล่ะ แต่ว่า เพชรมันเหลือไง30เพชรพอดี ก็เลยแบบกดไป เอ้า เฮ้ย ออกเฉยเลย เอาไปก็เป็นโรเจอร์นะ โรเจอร์นี่ถ้าจะไม่ผิดก็น่าจะ50เพชรแรกหรือ40เพชรแรกนี่แหละ แต่น่าจะแบบ ประมาณไม่เกิน200เพชรเนี่ยก็ได้โรเจอร์มาแล้ว โรเจอร์วิ่งนะ ต่อไปก็เป็นแชงขาว ไอ้แชงตัวนี้แหละ40เพชรออก แต่ว่าผมนี่ต้องเสียเพชรเพิ่มเพื่อสุ่มเอาตู้เศษนะ ตอนนั้นมันมีตู้เศษมาพอดีแบบ 150 เพชรน่าจะได้ประมาณ100เศษนะก็หมดเพชรไปกับไอ้ตู้นั้นค่อนข้างเยอะนะหมดเยอะกว่าแชงอีกแชงนี่40เพชรนะ ส่วนไอ้ตู้นั้นก็สุ่มเอาเศษนะเพื่อเอามายัดแชงก็ เวล100น่าจะเร็วที่สุดในดีละตัวต่อไปก็เป็นหนวดขาวนะก็เคยโพสต์แบบในชุมชนไปแล้วว่า ได้3เพชรนะแต่ก็ไม่ค่อยได้ดีใจเท่าไหร่หรอกเพราะว่าใน meta นี้มันก็เล่นแบบเล่นยากอะก็มีประมาณนี้นะสำหรับตัว EX นิกาเนี่ยได้มาตั้งแต่วันแรกๆเลยนะแล้วก็เพิ่งจะมาเลเวล100เมื่อเดือน2เดือนที่แล้วนะก็ปั้นมานานนะก็คือวิ่งวิ่งหยุดหยุดวิ่งหยุดหยุดคือแทบไม่ได้ยัดเศษเลย แล้วก็มีเอา legend ตัวอื่นไปวิ่งด้วยคือผมเนี่ยเป็นสายแบบชอบเล่นตัว legend ไงก็เลยแบบ เล่นตัว legend บ่อยกว่าตัว EX อีกนะ เพราะตัว EX นี่มันแบบเล่นแล้วมันเบื่อเร็วไงว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะก็ไม่ได้เรียงตามลำดับกันได้นะก็เพราะว่ามันดูยากค่อนข้างยากนะ ในตัวแรกเลยก็เป็นจาบานะตอนนั้นนี่สุ่มตู้ลิลิต แต่ได้จาบานะก็ถือว่าค่อนข้างดีนะดอลลี่นี่คือแบบเปิดมาเป็นคนยักษ์2ตัวคู่กับโบกี้คือแบบเอ้ยอย่างว้าวก็เลยแบบเอ้ย สุ่มเก็บไว้สักหน่อยแล้วมัน50เพชรออกไง ออก2ตัวเลยมั้งถ้าจะไม่ผิดตั้งแต่50เพชรแรก แต่หลังจากนั้นคือไม่ออกอีกเลยจนต้องแบบสุ่มเอาการันตี750เพชรอีกตัวหนึ่งนะการลูกาล่านี่ก็มีนะแต่ว่า ยังไม่ได้ปั้นนะแล้วก็มีฮูซูนะ ถ้าจะไม่ผิดนี่น่าจะได้มาจากตอนเปิดตู้เศษนะเพราะผมเคยเล่าไว้แล้วว่าก่อนหน้านี้คือตอนที่สุ่มแช็คได้40เพชรแรกก็หลังจากนั้นก็เสียเพชรกับตู้เศษนะก็ได้ฮูซูมาเลเวล85เลยนะแล้วมีแคคเกอร์นี่ได้จากไอ้ตู้เศษตอนนั้นเหมือนกันโอเด้งนี่ก็มีเหมือนกันนะตอนนั้น คือแบบถึงขั้นต้องเติมเพื่อเอาโอเด้งอะแล้วก็แบบไม่ได้อะมันมีแพ็คอยู่นะ น่าจะ350บาทนะ เติมเมื่อแบบสุ่ม มีโอกาสลุ้นโอเด้งโอ้โหไม่ได้นะ <laughs> แล้วก็มาแบบโชคดียังที่แบบ หลังมาก็คือยังสุ่มได้อยู่นะ แล้วก็มีเลลี่ดำนะเลลี่ดำนี่ก็น่าจะแบบ ที่จริงสุ่มได้มาแค่ตัวเดียวนะแต่ว่าผมยัดเศษ400เศษอย่าไปหาทำนะเอาเบอร์นี่ตอนนี้มันมาแรกๆอ่ะ ก็คือสุ่มไม่ได้เลยนะหมดไป500กว่าเพชรอ่ะคือสุ่มไม่ได้สักตัว ตอนนั้นได้ควีนมาตัวเดียวนะคือแบบแย่จัดเลยแล้วก็เพิ่งมาสุ่มได้เอาเบอร์ตอนตู้เอสยามาโตะมา คือแบบไม่ได้ต้องการแล้วตอนนั้นอ่ะตอนนั้นต้องการเอสยามาโตะไง แต่เอาเบอร์มาก็ ยัดเศษเลยตอนนั้นอ่ะ <laughs> ซันจินี่ก็สุ่มเหมือนกันนะแล้วก็ถ้าจะไม่ผิดยัดเศษด้วยเหมือนกันนะแต่อยู่ที่เลเวล80นะก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะล้มแล้วเปลี่ยนตัวไม่ได้ล้มแล้วเปลี่ยนสีนะเพราะมันบางมากๆเลยเลเวล80มี นามิบุกด้วย ก็ เคยเล่นอยู่ใน meta หนึ่งนะก็เป็นตัวแบบระดับ tier ต้นๆแต่ ตอนนี้มันการสถานะกันหมดแล้วเลยเล่นแบบไม่ได้เลยนะสำหรับในนามิเนี่ย ทำเส้นเหรียญไว้เฉพาะเลยด้วยนะนามิเนี่ย นี่ ติดอันดับด้วยนะ200อันดับ298นะทำเส้นเหรียญไว้โดยเฉพาะนะสำหรับกลุ่มหมวกฟาง <laughs> แต่ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นละคิงนี่ก็สุ่มได้ตั้งแต่วันแรกๆนะก็เป็นสายวิ่งอีกตัวหนึ่งนะที่เคยแบบ อยู่ใน meta มานานๆนะสำหรับในยุคหนึ่งแล้วก็มี IDO นะ ตอนนี้ก็เพิ่งลงคลิปไปนะก็ เดี๋ยวเป็นตัว limited แล้วกันนะไอดีหลังๆมานี่ก็น่าจะไม่มีตัวนี้กันแล้วนะเพราะมันแบบ ก็นานแล้วไอดีที่แบบนานๆนะมันถึงจะมีตัวนี้นะนี่เราก็มี อุซบนะ อุซบฟิล์มเลสได้เวล90เลยนะแล้วก็มี อุซบเลยนะมาเป็นคู่พ่อลูกเลย <laughs> แล้วมีแจ็คนะแจ็คก็เวล80เหมือนกันแล้วก็มีอุนติ ที่ ก็สุ่มอ่ะ ตัวตบสายหมัดอ่ะแล้วก็เล่นคู่กับชิริวอ่ะตัวตบสายวิ่งอ่ะตอนนั้นเล่น2คู่ได้อย่างมันอ่ะอีกตัวหนึ่งตบสายวิ่งอีกตัวหนึ่งตบสายหมัดแต่ไม่มีตัวตบสายโล่นะแต่ก็แบบ เป็นคู่ legend ที่เล่นสนุกดีนะสำหรับ2ตัวนี้นะมีอิโซบู3นะ ก็ เดี๋ยวนะ ก็แลกเศษไว้แล้วล่ะ200จะทำบูตัน <laughs> แต่นี่ขาดอีก 2,000 กว่าก็ เก็บไว้แล้วกันนะเก็บน่าจะหมดละมาดูที่เส้นเหรียญกันต่อดีกว่า ก็ทำไว้ค่อนข้างหลายเซตเลยนะ เซตแรกก็เป็นเซต Attacker นะ เป็นเซตแบบเลือด52แล้วก็โจมตี70แล้วมีเซตของอูตาด้วยนะเป็นเซต Critical อันนี้มันเพิ่มพลังป้องกันสำหรับสายพารามิเซียไง ก็ยัดไป เป็นพลังป้องกัน12 12บวก3 6ได้อะไร48นะโอเค เอามีเซตแทงด้วยนะ ก็ เดี๋ยวดูซิกลุ่ม ผมแดงกลุ่มโรเจอร์ก็ ไอตัวไหนที่มันเป็นแท้งอ่ะใส่เซตนี้ได้หมดเลยนะก็ถ้าจะไม่ผิดก็น่าจะเป็นเลือด 70แล้วก็ โจมตีอีก70เลยนะสำหรับเซตนี้ใส่2เหรียญได้เหมือนกันนะ2เหรียญก็เลือด18แล้วก็โจมตีอีก70เป็น 1,000 1,000 นะ แล้วมีเซตกันลายด้วยอันนี้คือตอนนั้นทำมาไว้ใส่ ให้ชิริวนะว่าชิริวเป็นตัวแบบแท็กแกนไลน์ไง ก็ทำไว้ <laughs> แล้วมีเซตของโรเจอร์นะเป็นเซตของร้อยศูนย์ แล้วมีเซตโล่ เซตโล่นี่ก็เป็นเลือด70เปอร์แล้วก็ def อีก70เปอร์นะ ก็มีแค่เลือดกับ HP เลยแล้วก็มีเหรียญของ King Event ด้วยนะซึ่งตอนนี้มันยังไม่มี rerun มาเลย ก็หลังจากที่มันมีไอระบบ ไอ rerun เหรียญมาก็ King ก็ยังไม่มาเลยนะเหรียญนี้ แล้วมีเซตโล่อีกเซตหนึ่งนะ ก็เป็นเซต เซตโจมตีอ่ะ เซตโล่ที่มีพลังโจมตีนะแล้วก็บวกพลังป้องกันอีก70ก็ไว้ใส่ให้ไคโดนะแล้วตอนนี้มัน meta นี้มันตัวที่ไม่สนเกาะมันก็เยอะนะเลยแบบไม่ได้ใส่ แล้วมีเซตโรเทคเซตหนึ่งแล้วอันนี้เป็นเซตของ3ไคโดนะลองทำเล่นๆดู มีไคโดวิ่ง ก็ไม่รู้นะว่าออฟเป็นไง แต่ไม่ได้สภาพแล้วก็มีเซตโล่อีกเซตหนึ่งนะนี้เป็นเซตลด damage เลือด70ป้องกันอีก70นะตัวไหนเป็นสายโล่ใส่เซตนี้ได้หมดเลยนะ ยังมีเซต100เลือด14 14บวก โอ้โห14บวก14 28 28 32เป็น60นะเลือด60เปอร์แล้วก็โจมตี70เปอร์นี่อันนี้ไคโดผมก็น่าจะใส่เซตนี้ไปเล่นไปก่อนนะเพราะมันแบบบวกเลือดไง นี่แล้วก็มีเซตตีบอลด้วยนะ <laughs> ตัวไหนที่แบบติดคีย์แล้วย่น skill หนึ่งนี่ก็ใส่ตัวนี้ใส่เซตนี้ได้หมดเลยนะนี่แปลกว่า แล้วก็เป็นเซต attacker นะ เซตนี้ก็เป็นเซตหลักของตัวสาย attacker ละเป็นสายมันและไอเซตแรกที่ เป็น3ลูฟี่นั้นอ่ะก็ไม่ได้ใช้ละก็จะมาใช้ไอเซต3โบอาแทนนะ แล้วมีเซตของกลุ่มหมวกฟางที่เป็น ของโซโลนะก็จะใส่ลูฟี่เรดล็อกไปด้วย แล้วมีเซตแบบ เล่น Survival 100นะเล่นเก็บเลเวล อันนี้เป็นของลูฟี่เกียร์5นะก็ไม่น่าจะได้ใช้นะเซตนี้ ไม่รู้ทำมาทำไมนะ เพราะว่าถ้าเล่นลูฟี่ก็น่าจะใช้เซต กลุ่มหมวกฟางนะ มันมีเซต3เอเนล3เอเนลนี่ยังไม่ได้ทำไว้นะ นี่มีเซตของอีโซด้วย นี่ ยัดแบบ ตั้งใจยัดอะ แต่ก็ไม่ได้เล่นอะแล้วมีเซตหมาบ้าอะเป็นเซตของจาบรามีประมาณนี้โรเจอร์ก็เป็นเซตแบบสายวิ่งนะ มีค่าแล้วยนต์ skill 2เลยนะสำหรับเซตนี้ ยังมีเซตโยกนะก็ได้เป็นเซตโยกเซตเดียวใน ID นะเพราะว่า นี่ เลือด18โจมตี70พลังป้องกันอีก54นะเป็นเซต3ไคโดเป็นเซตนี้นะเป็นเซตโยกในเซตเดียวเลยแล้วมีเซตนามิอย่างที่บอกไป มีเซตของโอเด้งด้วยนะ โอเด้งหมัดโอเด้งหมัด อันนี้เป็นสายย่นซันมานะตอนนั้นมัน ไอยุคโรเจอร์มันเยอะไงมันติด stun แบบค่อนข้างเยอะก็เลยใส่มานะ มีเซต attacker เซตหนึ่งละ มีเซตคริ มีเชียริวโยน skill 1 skill 2แล้วก็ เด้งเลือดนะ มีเซตของแครกเกอร์ด้วยนะ อันนี้เซตอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละแล้วก็มีเซตของกุมโมฟังอีกเซตหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวนะก็เลือด18โจมตี70แล้วก็พลังป้องกันอีก70นะ ถ้าเป็นนิกาก็น่าจะใส่เซตนี้แล้วนะ สำหรับผมนะก็มีเซตของสายวิ่ง เลือด70โจมตี 2มีปะวะ ดูซิ มีแค่นี้นะ <laughs> ก็ ไม่ค่อยได้เล่นสายวิ่งนะ ส่วนใหญ่เล่นแต่สายหมัด ต่อไปเราไปดู sup กันดีกว่านะสำหรับทีม sup ว่ามันเป็นยังไง นี่เราก็มาเริ่มที่ sup แดงก่อนเลยนะ sup แดงนี่ก็จัดได้ถึง7 tag เลยนะ แต่ตอนนี้เอาโซโลมาเล่นไงถ้าเอาโซโลไปเป็น sup ก็7 tag นะ นี่1 2 3 4 5 6แล้วก็มีมนุษย์เงือกอีก tag หนึ่ง ได้แล้ว 14.7% นะสำหรับสีแดง แล้วมีสีฟ้านะสีฟ้าตอนนี้ใช้ sup โซออนอยู่ประมาณนี้เลยนะสำหรับ sup สีฟ้าก็1 2 3 4 5 6 7 tag นะ7 tag 165% เลยนะที่มันเยอะเพราะว่าอีโซผมบูท3ด้วยเป็น4ดาวตัวเดียวมี3ดาวบูทตัน3ตัวนะ นี่เป็น sup สีฟ้านะสำหรับ7 tag แต่ตอนนี้เล่นของโซออนอยู่นะ โซออนนี่ก็ได้ประมาณ 1 2 3 4 4 tag นะแต่จะเล่นโซออนแกนไลน์ได้เหมือนกันนะแต่ตอนนี้ยังไม่เล่นดีกว่า แล้วมี sup สีเขียวนะเพิ่งทำมาเลย โปรสี sup สีเขียวผมยังได้แค่4 tag เองนะก็เป็น160 161.4นะก็ได้ทั้งหมด6 tag เลยใน1 2 3 4 5 2 3 4 5 6 6 tag นะก็ประมาณนี้นะใครอยากจะจัดก็จัดตามได้นะ สำหรับคนที่ไม่มีแชงเขียวก็เอาเป็นคาวินดิสนะไอ้คาวินดิสหมัดเขียวนี่ก็เอามาแทนได้เหมือนกันนะ แล้วก็มี sup ขาวดำนะ ก็จัดไว้ทั้งหมด7 tag เหมือนกันเน้น tag เยอะไว้ก่อน เน้น tag เยอะๆไว้ก่อน นั้น1 2 3 4 5 6ก็มีมนุษย์เงือกอีกเป็น7นะ153% ก็ สำหรับ sup สีขาวแล้วก็มีประมาณนี้นะเพชรตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ980แล้วเดี๋ยวว่าจะรอ ดองรอเอาคู่ซันนะ ก็ หวังว่า EX ตัวที่2หรือไม่ตัวที่3แล้วก็เป็นคูซันสักตัวนะถ้ามาเร็วก็ดีเหมือนกันแต่ถ้ามาแบบมาเป็นตัวสุดท้ายก็ดีเหมือนกันนะจะได้มีเวลาเก็บเพชรเยอะเพราะว่าผมนี่ต้องเอาให้ได้นะสำหรับคูซันไม่ได้นี่ก็มีร้องเหมือนกันนะแต่มีความเป็นไปได้อย่างหนึ่งคืออาจจะมาเป็น legend ข้างตัวของหนวดดำก็เป็นได้นะก็รอลุ้นเอาแล้วกันนะว่ามันจะมาเป็นแบบนั้นหรือเปล่าถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีหมดเลยนะแต่มาเร็วรู้สึกว่าที่แรกผมกะว่าจะให้มันมาเร็วแหละแต่ว่าเพชรมันไม่ค่อยพอเลยมันมีโอกาสที่มันจะเป็น EX เยอะไงแล้ว EX มันการันตีแพง ซึ่งผมหวังว่าให้มันเป็น Legend ไงการันตีคือแบบผมการันตีได้แน่นอนแต่ว่า มันเริ่มไม่แน่แล้วอ่ะมันอาจจะเป็น EX ก็ได้ ก็มีประมาณนี้นะ แล้วก็เรื่องสำหรับการเติมนะ ก็มีเติมเป็นอีเวนต์เป็นช่วงๆนะอีเวนต์ที่มันแบบมีคูณ2อะไรแบบนี้ก็เติมนะแล้วก็มีแอบไปเติมแพ็ค rank B บวกด้วยนะ ก็เติมไปประมาณ 2-3 แพ็คนะถ้าจำไม่ผิดที่ผ่านมาอาจจะ2แพ็คก็ได้แล้วก็มีเติม ไอ้150นะที่มันแบบแลกเศษ legend ได้ก็เติมไปครั้งเดียวนะ ส่วนใหญ่จะเติมแค่อีเวนต์นะก็ สำหรับการเติมก็มีประมาณนี้นะสำหรับการรีวิว ID นะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Freezing Channel ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกัน